สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็มาถึงแล้วนะคะร้อยเอ็ดนะคะ ที่วัดนี้เรามางานพระเวทนะคะ พี่เป๊ปซี่กำลังจะลงรถค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณแม่หมอบ ตอนนี้คุณแม่กลัวค่ะ กลัวช้าง ไม่ใช่กลัวพี่เป๊ปซี่นะคะ คือกลัวช้าง ตัวนี้ นี่นะคะ ลงได้แล้วนะคะ ไอ้จมูกหัวเนี่ย ไอ้นี่แซม
มันยก
ขอหลอดท้องด้วยครับ
ทุ่มมันทับลง
ไอ้จมูกหัว
โจ้ครับ
อ๋อ พายโจ้นะคะพายโจ้เคยนั่งกับพี่เป๊ปซี่แล้วนะคะ เหลือตาอ้วนของเรานะคะ
แต่ว่าผมค่อยรถแรงอยู่ หมูกำลังจะลงรถ
หมูกำลังจะลงรถนะคะน้าแซมบอกว่าหมูกำลังจะลงรถ กินไม่เหลือเลยนะคะ ในรถ
20 ปีป๊าด
ตัวปีก่อน
20 ปี
ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่ซ้ำกันบ่ครับนี่20 ปี
ใหญ่ก็นี่เติบอยู่ อันนี้ยังใหญ่ไม่สุดนะคะนี่
บ่ยังไงบ่สุดจริง
จ้ะ เดี๋ยวพี่เป๊ปซี่ของเราจะลงแล้วนะคะ โอ้ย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 
โอ้ยงาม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 
หล่อ หล่อมากครับ คนน่ารักทำอะไรก็น่ารักนะครับ ตอนนี้
ลงได้บ่น้อยบัว
โอ้ช้าช้าลูกช้าช้า
โอ้ยงามงาม
โอ้ย
เก่งเก่งเก่ง
โอ้เก่งมากเลยนะครับ โอ้
น่าน่าน่าขอหลอดทางได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามที่พักนะคะ เดี๋ยวเราไปรับน้องนานาด้วยนะคะ วันนี้น้องนานาก็หยุดเรียนเหมือนเดิมนะคะ โดนแต่วันที่เราหยุดงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามคุณพ่อนะคะ
ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่ก็พี่เป๊ปซี่ลงจากรถนะครับ หลังจากเดินทางมา 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มาถึงก็มาดูต้นไม้เลยนะครับ ตัวดำก็ขาวอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาทั้งหมด4เชือกด้วยกันนะครับ ก็มีพลายอาร์ม พลายนิ่งนง พลายโจโจ้ แล้วก็พี่เป๊ปซี่เรานะครับ ทั้งหมดก็4เชือก คันครับลงมาจากรถก็ถูต้นไม้เลยนะครับ โอ้โหโอ้โห สนุกเลยนะครับ แม่ ปะเลย ผี ปะแกหรอฮะ มานี่มาเบนมาหันหน้ามา มานี่ก่อน มานี่ก่อน มาตามหัวลง อ้อนก่อน อ้อนก่อน อ้อน อ้อนก่อน อ้อนก่อนไม่หิวหรออ้อนก่อน แป๊บสี แป๊บสีไม่หิวนะครับนี่สงสัยจะอิ่มนะครับนี่ ไม่ยอมอ้อนเลยครับ อ้อนก่อนอ้อนก่อน นั่งอ้อน อ้อนก่อน อ้อนก่อน แบบสี โอ้แบบสีอ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อน แบบสี ไม่หิวนะครับนี่อ้อนแบบไม่หิวนะครับ เดี๋ยวไปดู อีก3เชือกนะครับ ก็พลายโจโจ้นะครับ ขึ้นรถมากับพี่เป๊ปซี่ พลายนิ่งนอง พลายนิ่งนองนะครับ คือบรรยากาศที่พักแล้วนะครับมีน้องควายด้วยนะครับ แล้วก็อีกเชือกนะครับ พลายอาร์ม นะครับเข้าไปอยู่ในป่านะครับ ครับทีมงานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปถามน้าแซมก่อนนะครับวันนี้แห่กี่โมงนะครับเริ่มแห่กี่โมง นี่ครับน้องนานามานะครับวันนี้นะครับ น้องนานาสวัสดี FC หรือยัง น้องนานา
โดนขี้ช้างนี่แซมทำตกเต็มหัวเลย
อ๋อโดนขี้ช้างนะครับสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้าแซมครับทำอะไรนะครับ วันนี้กำหนดแห่ก็บ่ายโมงนะครับ ว่าแห่บ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คความเรียบร้อยของน้าแซมกันนะครับ ก็มีแม่แม่ FC เป็นห่วงนะครับหลายท่านนะครับ แห่บ่ายโมงก็กลับบ้านก็น่าจะ มืดนะครับ น่าจะมืดนะครับ ต้องถ้ามืดเราก็ต้องถามน้าแซมครับความเรียบร้อยความพร้อมเป็นยังไงนะครับน้าแซมอยู่ไหนครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปถามตามหากันนะครับ นู่นครับพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับ น้าแซมอยู่ตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับ
น้าแซมครับขึ้นตัดต้นไม้นะครับ
ครับ
ให้พี่เป๊ปซี่กินนะครับ
นี่หิวแล้ว
อ๋อพี่เป๊ปซี่หิวนะครับ
ลองโอกแล้ว
เหรอ อ่ะน้าแซมครับแห่บ่ายโมงนี่กลับบ้านมืดไหมครับ
ก็รอดูว่าจะเสร็จกี่โมงครับ
<laughs> แล้วความพร้อมเป็นยังไงครับ
ความพร้อมก็ 99% ครับ
เอา 99 99%
ครับ
ขาดเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ
เดี๋ยวครับไม่น่า
<laughs> ไม่เป็นไรครับเปอร์เซ็นต์เดียวครับเราก็เตรียมเต็นท์ปิกนิกจาก FC ไว้เรียบร้อยครับ
ไม่เป็นไรครับ เก่งมาเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวน้าแซมบอกว่าเช็
ไม่หายห่วงได้เลยครับ
คมาเรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับไม่มีพลาดนะครับ <laughs> ก็ขึ้นต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ให้พี่เป๊ปซี่ของเรากินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่เป๊ปซี่กินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเวลาแห่นะครับแต่งตัวนะครับผมก็จะอัปเดต ให้ FC ได้ชมความหล่อของลูกชายนะครับ เอาพี่เป๊ปซี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว ฮ่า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  ฮ่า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  แล้วก็เชือกแดงเรายังไม่ได้ใส่นะครับเชือกแดงเราใส่เชือกขาวก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นรถนะครับ ถ้าผูกเชือกแดง เดี๋ยวเชือกแดงจะไม่สวยนะครับ ก็ถึงเวลาถ้าอยู่บ้าน หรือเวลาแห่เราก็จะใส่นะครับทีมงานเชือกแดงของเราครับ นี่ครับต้นไม้ที่น้าแซมขึ้นตัดนะครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตพี่เป๊ปซี่นะครับมาถึงนะครับ พักกินอาหาร หลังจากนั่งรถมา3 ชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมน้าแซม นู่นนะครับ100 กว่าโลนะครับนู่นครับน้าแซมก็อยู่บนต้นไม้นู่นนะครับ นี่ ตัดอาหารให้พี่เป๊ปซี่นะครับ น้องนานาครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับน้องนานากินข้าวยังครับ ยัง หิวไหมครับ หิวข้าวไหมครับ หิวแล้วนะครับก็ตั้งแต่เช้า ไม่มีร้านค้าเลยนะครับมีแต่น้องบัวนะครับ นี่ครับมีแต่น้องบัว น้องนานาก็เอาไปให้พี่เป๊ปซี่เลยครับ เฮ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ด้วยนะครับก็รักคิดถึงห่วงใยเสมอครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายตอนพี่เป๊ปซี่แต่งตัวให้ FC รับชมครับวันนี้จะลงคลิปแบบ นำๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับ